สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ Channel Wimol Tapae นะครับ ก็วันนี้ผมอยากจะมาแกะกล่องรีวิวเจ้าตัว Leatherback SEA Turtle Giant นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นรุ่นที่ขายดีของทาง Luminox เลยนะครับ โดยเฉพาะบ้านเรานะครับ ก็ในประเทศไทยเนี่ยถ้าพูดถึงรุ่น ศูนย์สามสองหนึ่ง เนี่ยก็จะต้องนึกถึงรุ่น ศูนย์สามสองหนึ่ง BO นะครับ ก็คือจะเป็นตัวที่เราจะมาแกะกล่องรีวิวกันวันนี้นะครับ ก็ใครที่ชื่นชอบในแบรนด์แบรนด์นี้ หรือว่าคิดว่าทำไมแบรนด์แบรนด์นี้ หรือว่าเพิ่งมารู้จักนะ แล้วคิดว่าทำไมแบรนด์แบรนด์นี้เนี่ยมันราคาสูงจัง แล้วก็มันมีอะไรดียังไงเนี่ย วันนี้เพื่อนๆจะได้เข้าใจแล้วก็ได้รู้ไปพร้อมกันเลยนะครับ แล้วก็เป็นหนึ่งแบรนด์ที่ผมคิดว่าแบรนด์เนี่ยมีเอกลักษณ์พอสมควรเลยนะครับ แล้วก็ใครที่เข้าใจแล้วก็รู้เนี่ยผมว่าราคาของเขาเนี่ยคุ้มค่ามากนะครับ เดี๋ยวเราไปแกะกันเลยนะ ตัว Leatherback C เนี่ยคือชื่อรุ่นของเขาเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันเป็นมาจากไหนนะครับ ซึ่งตัวกล่องของ Luminox เนี่ยมันเหมือนเป็นกล่องกระเป๋าเดินทางเล็กๆนะครับ บางคนก็อาจจะบอกว่าเป็นกระเป๋าปืนกระเป๋ากล้องนะครับ ซึ่งลักษณะของเขาเนี่ยเป็นแบบเดียวกันนะครับ ซึ่งกล่องของเขาเป็นเอกลักษณ์แล้วก็สวยงามมากนะครับ มีตา Luminox ชัดเจนนะครับ เป็นแบรนด์ที่มาจากสวิต ชัดเจนนะครับ มีบอกหมดนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสวยมากนะครับ ตัวด้านหลังของกล่องก็จะมีตัวตัวบอกไอตัวเลขนะครับ ว่ามันเป็นรุ่นอะไรนะครับ บี โอ เป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย เป็นคล้ายๆเป็นรหัสของกล่องของเขานะครับ C ซึ่งถ้าเกิดเราไปค้นหาข้อมูลตัวหมายเลขพวกนี้มันก็จะไม่ค่อยเข้าใจกันเท่าไหร่ แต่พวกการที่เขาคัดแยกกล่องเนี่ย หรือว่าการที่เขาจะจัดกล่องให้ตรงรุ่นเนี่ย เขาก็จะใช้รหัสพวกนี้แหละครับ เนาะ ก็นี่คือกล่องของเขานะครับ แกะกล่องกันเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวนาฬิกาก็จะนอนอยู่ในกล่องแบบเหมือนเหมือนเป็นกล่องเล็กๆที่พกอะไรบางอย่างที่อยู่ข้างในนะครับ ก็ทำเป็นเอกลักษณ์ดีนะ พอเราดึงตัวนาฬิกาออกมานะครับ มันก็จะมาพร้อมกับตัวตัวแผ่นนี้เลย แล้วก็เปิดออกมาเราก็จะเจอตัวคู่มือแล้วก็ใบรับประกันนะครับ ตรงนี้สำคัญมากนะครับเพื่อนๆ อ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูก่อน ตัวกล่องนี้ก็ยังไม่เท่าไหร่ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นคู่มือของเขานะครับนะ instruction แล้วก็เป็นเกี่ยวกับการรับประกันว่ามันรับประกันตรงไหนบ้าง การตั้งการทำความสะอาดอะไรยังไงเนี่ย ซึ่งเราไปดูเองได้ง่ายๆนะครับ ส่วนที่สำคัญที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆดูก็คือตัวใบนี้นะครับ ใบนี้จะเป็นใบรับประกันของศูนย์ไทยนะครับ ก็แบรนด์ Luminox เนี่ยจะจัดจำหน่ายหรือว่านำเข้าโดยสีทองพาณิชย์นะครับ ก็ใครที่รู้จักแบรนด์ Citizen แบรนด์อะไรที่ถ้าเราไปค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับสีทองพาณิชย์เขาก็ ทำเกี่ยวกับนาฬิกาเนี่ยมายาวนานละนะครับ เขาก็มีในส่วนของ Luminox ด้วยนะครับ ใครที่ซื้อบ้านเราก็ถ้าบอกว่าเครื่องศูนย์ไทยเนี่ยก็จะมาจากที่นี่เท่านั้นนะครับ ก็ถ้าใครแบบมาแล้วแบบไม่มีอะไรเลยโล่งๆมาหรือว่าเป็นที่อื่นมาอย่างเงี้ยเป็นภาษาจีนก็รู้ได้เลยว่าเป็นเครื่องหิ้วนะครับ ซึ่งเวลาเราจะเอามา service ในบ้านเราเนี่ยอาจจะมีค่าใช้จ่ายด้วยนะครับ ยังไงลองสอบถามกับคนซื้อด้วยนะว่าเออมัน service ในบ้านเราได้ไหม service ได้จริงแต่อาจจะมีค่าใช้จ่ายอันนี้ต้องคุยกันให้เคลียร์แต่ถ้าเกิดใบประกันของเพื่อนๆเนี่ยมาเป็นสีทองพาณิชย์แบบนี้ทุกอย่างแบบนี้ คือฟรี service สอง ปีนะครับ แบรนด์ Luminox จะ service สอง ปีนะครับ ก็อันนี้คือรายละเอียดในส่วนที่สำคัญนะครับ อ่า โอเค เรามาดูตัวนาฬิกากันเลยนะครับ ตัวนาฬิกานี่นะครับ ก็จะดูหน้าตาของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวเรานี่ออกก่อน คือมองแบบนี้เราก็ยังไม่ค่อยเห็นอะไรนะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะตัวเนี้ยมันลงท้ายด้วย บี โอ หมายถึงว่ามันจะทำมาเป็นหน้าดำ แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยจะดำหมดเลยนะครับ ใครที่ชื่นชอบในแบรนด์ Luminox ผมว่าน่าจะเห็นผ่านมาในหลายๆรุ่นแล้วแหละที่หน้าตาจะมืดๆแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในรุ่นที่ขายดีของทาง Luminox เขาเลยนะครับ โดยเฉพาะบ้านเราอย่างที่บอกตอนแรก ตัวนี้เราจะใช้ชื่อรุ่นว่า Leatherback SEA Turtle Giant นะครับ หรือรหัสของเขาก็คือ ศูนย์ สาม สอง หนึ่ง บี โอ นี่นะครับ นี่คือป้ายของเขานี่นะครับ ศูนย์ สาม สอง หนึ่ง บี โอ นะครับ ก็ราคาของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ เป็นราคาป้ายนะครับ ส่วนราคาส่วนลดเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆสามารถกดชมเสร็จก็สามารถกดไปดูในใต้คลิปได้เลย ผมจะลงรายละเอียดของนาฬิกา แล้วก็เป็นในส่วนของราคาส่วนลดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ เรามาดูในลักษณะของตัวเรือนแล้วก็ลักษณะของชื่อรุ่นกันก่อนนะครับ ที่เขาใช้ชื่อว่า Leatherback เนี่ย มันก็คือเป็นชื่อของเต่านั่นเองนะครับ ก็ Leatherback คืออ่าถ้าเราแปลตรงตัวเนี่ยมันจะแปลว่าหนังดำนะครับ จริงๆมันเป็นชื่อพันธุ์เต่านะครับ ก็คือเต่าเหลี่ยมหรือว่าเต่ามะเฟืองนี่แหละ ที่ใครเคยเห็นในตามสารคดีต่างๆเนี่ย คือเป็นเต่าที่ตัวใหญ่ที่สุดแล้วนะครับ ในซีรีส์เต่าทั้งหมดของสัตว์น้ำทุกชนิด หรือว่าในในในซีรีส์ที่เป็นเต่านะครับ คือใครที่เคยเห็นตามสารคดีต่างๆ ที่แบบตัวใหญ่แบบยาวแบบเมตรสองเมตร สูงสุดน้ำหนัก เจ็ดแปดร้อย โลอย่างเงี้ย อันนี้แหละครับคือเต่าเหลี่ยมหรือว่าเต่า Leatherback นะครับ ซึ่ง Leatherback เนี่ยจะใช้ติดกันนะครับ เป็นตัวอักษรติดกันหมดจะไม่แยกจากกันนะครับ เพราะมันเป็นชื่อพันธุ์เต่านะครับ ส่วน Turtle Giant ก็แน่นอนครับเป็นว่าเป็นเต่ายักษ์นั่นเองนะครับ ลักษณะ ทำไมมันถึงเรียกว่าเต่าเราดูหน้าหน้าปัดดูเราก็รู้แล้วครับว่าตัวขอบ bezel เนี่ย ลักษณะเนี่ยเหมือนตัวกระดองเต่านะครับ มีลักษณะเป็นเหลี่ยมๆนะครับนะครับ แล้วก็ดูให้ความรู้สึกที่บึกบึนนะครับ ตัวนี้นะครับใครที่เล่น Luminox อยู่แล้วนะครับ ผมบอกได้เลยว่า จะเข้าใจเลยว่าทำไม วัสดุของเขาเนี่ยมันเน้นในทรงในส่วนของที่เป็นแบบ compound carbon compound หรือว่าเป็นส่วนประกอบของคาร์บอนนะครับ ซึ่ง Luminox เนี่ยเป็นเป็นที่ขึ้นชื่อกับวัสดุ Carbonox ซึ่งจะมีที่เดียวใน Luminox นะครับ ก็คือทุกเรือนเลยนะครับที่เป็น carbon compound หรือเป็นลักษณะที่เป็นแบบเหมือนเหมือนพลาสติกแบบนี้นะครับ แต่จริงๆตัวนี้มันจะเป็นมีส่วนผสมของคาร์บอนอยู่นะครับ ซึ่งให้ความน้ำหนักเบาแล้วก็มีความแข็งแรงมากๆนะครับ เบาคือเขาเน้นเบาไว้ก่อน แต่ว่าต้องมาด้วยความแข็งแกร่งด้วยนะครับ ตัวนี้จะสเปคอยู่ที่กันน้ำหนึ่งร้อยเมตรนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูตัวเรือนกันเลยนะครับ ตัวเรือนเนี่ยในสเปคเนี่ยบอกไว้ว่ามันอยู่ที่ อ่าสี่สิบสี่นะครับ เดี๋ยวเราไปวัดกันนะครับ นี่นะครับ จับอย่างนี้ เนี่ยนะครับ ก็ประมาณ สี่สิบสี่ นะครับ สี่สิบสามจุดแปด หรือว่าเกือบเกือบสี่สิบสี่ นั่นเองนะครับ แล้วก็ความหนาของเรือนนี้คือบางมากนะครับ บางมากนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ สิบสองจุดสี่ นะครับ สิบสองจุดสาม นะครับ ส่วนหูสายถึงหูสายตัวนี้นะครับ นี่นะครับ อ่า เดี๋ยวก็ อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ หรือประมาณ ห้าสิบสอง นะครับ ส่วนหูสายของเรือนนี้นะครับ จะอยู่ที่ ยี่สิบสอง นะครับ ยี่สิบสอง ก็พูดถึงเรื่องไซส์ของนาฬิกาเนี่ย ตัวนี้ผมบอกก่อนเลยว่ามันเป็นไซส์มาตรฐานนะครับ คือ สี่สิบสี่ เนี่ย ถ้าบ้านเราใส่หรือคนบ้านเราใส่เนี่ยอาจจะดูกว้างไปนิดนึง แต่ตัวนี้แปลกอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่ามันมีความรู้สึกที่มันไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ก็ถ้าเกิดเราเอามาทาบบนข้อมือของผมเนี่ย มันก็จะรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะเต็มข้อเลยนะครับ แต่มันก็ไม่ถึงกับล้นไปซะทีเดียวนะ เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูตอนใต้คลิปนะครับ แล้วก็ในลักษณะต่างๆของตัวเรือนอะไรต่างๆเนี่ย ก็ถือว่าทำออกมาได้กระทัดรัดมากๆนะครับ คือแล้วก็ฝาหลังของเขาด้านหลังเนี่ย ก็จะเป็นวัสดุที่เป็นอย่างที่บอกนะครับ คาร์บอนน็อกซ์นะครับ แล้วก็เป็นวัสดุที่เป็นพลาสติกนะครับ ผสมกับคาร์บอนนะครับ ซึ่งมีที่เดียวใน Luminox เท่านั้นนะ แล้วก็ฝาหลังของเขาเป็นแบบน็อตยึดนะครับ ตัวนี้จะอย่างที่บอกตอนแรกจะกันน้ำหนึ่งร้อยเมตรนะครับ ซึ่งใครหลายๆคนมีความข้องใจเกี่ยวกับการกันน้ำในหลายๆแบรนด์มากๆเลยที่ผม เคยรีวิวหรือว่าเคยบอกว่าถ้าเกิดเป็นหัวน็อตหรือว่าเป็นฝาเกลียวเนี่ย มันจะเป็นยังไงจริงๆอ่ะคือเราไม่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เรื่องเรื่องว่ามันจะเป็นฝาเกลียวหรือฝาน็อต อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ หมายถึงว่าในในสมัยก่อนหรือว่าในยุคก่อนๆเนี่ยเวลาเราเลือกซื้อนาฬิกาเนี่ยก็เราจะเข้าใจกันอยู่แล้วถ้าเราเลือกเป็นฝาเกลียวเนี่ยแน่นอนเครื่องจะมีความทนน้ำที่มากกว่า แต่ตอนนี้ในสมัยใหม่เนี่ยเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปนะครับ เขาสามารถทำน็อตยึดแค่สี่ตัวเนี่ยแล้วก็สามารถ ทนแรงกดอากาศอากาศใต้น้ำหรือว่าผ่านการทดสอบที่กันน้ำหนึ่งร้อยเมตรมาได้ ก็ถือว่าเทคโนโลยีสมัยนี้ก็ค่อนข้างที่จะดีกว่าเดิม การผลิตอะไรต่างๆดีกว่าเดิม ซึ่งแน่นอนว่ามันก็ต้องเป็นไปตามนั้นนะครับ ซึ่งอันนี้เราไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ร้อยเมตรก็คือร้อยเมตรนะครับ อ่าส่วนฝาหลังนะครับก็จะบอกรายละเอียดว่ามันเป็นแบบ mineral crystal ก็คือเป็นกระจกแบบ mineral นั่นเองนะครับ ก็เป็นกระจกแบบใสนะครับ ไม่ใช่เป็น Hardlex จริงๆอะ Hardlex เนี่ยมันเป็นชื่อชื่อชื่อทางการค้านะครับ มันอาจจะเป็น mineral ก็ได้นะครับผม อันนี้เราไม่อาจจะบอกได้นะครับ มันเคลือบแข็งจริงแหละ แต่ว่า mineral มันก็คือเป็นกระจกที่เป็นแบบ mineral นั่นเอง ก็เดี๋ยวเราจะไม่ลงลึกเรื่องกระจกตรงนี้นะ แต่ผมบอกได้เลยว่าทั้งสองแบบเนี่ยไม่ไม่มีความแตกต่างกันเท่าไหร่ พูดถึง mineral การทนรอยขีดข่วนก็พอได้นะครับ ส่วนของ Luminox เนี่ยเวลาเปลี่ยนกระจกทีนึงราคาเขาก็ไม่แพงนะครับ หลักร้อยเท่านั้นเองนะ ใครที่ใช้ไปเยอะๆอย่างเงี้ย เราก็สามารถเปลี่ยนได้ในราคาที่ไม่แพงนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของตัวเรือนแล้วก็เรื่องของรุ่นนี้นะครับ อ่า ใครที่ชื่นชอบในแบรนด์แบรนด์นี้นะครับที่เน้นน้ำหนักเบานะครับน้ำหนักของเขาเพียงแค่เท่านี้เองนะครับซึ่งบอกเลยว่าโอ้โหแบบเป็นนาฬิกาใช้ถ่านในเครื่องสวิตนะครับแล้วก็เป็นเป็นใช้ถ่านเนี่ยเราก็อย่าอย่าไปคิดว่าเป็นใช้ถ่านแบบธรรมดานะตัวนี้มันจะเป็นเครื่องลอนด้าเลยนะครับเป็น made in Swiss เลยนะคือค่อนข้างที่จะทนทานแล้วก็สมบุกสมบันได้เลยนะครับตัวนี้นะใครที่เคยใช้ Luminox อยู่ก็จะเข้าใจว่าเออ Luminox เนี่ยมันทนจริงๆนะครับอ่า ส่วนเรื่องตัวเรือนอะไรต่างๆเนี่ยเราไม่ต้องเป็นห่วงอยู่แล้วมันแข็งแรงทนทานส่วนเม็ดนะครับขึ้นชื่อว่าหนึ่งร้อยเมตรส่วนใหญ่แล้วนาฬิกาทั่วโลก ทุกทุกเรือนบนโลกถ้าบอกว่าหนึ่งร้อยเมตรโดยส่วนใหญ่นะ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะโดยส่วนใหญ่เม็ดของเขาเนี่ยจะเป็นเม็ดแบบไม่เกลียวจะไม่ขันเกลียวมานะครับเราสามารถดึงเพื่อตั้งเวลาได้เลยนะครับจะมีล็อกหนึ่งล็อกสองแค่นั้นเองนะครับเราก็ตั้งได้ตามปกตินะครับส่วนหน้าจอหรือว่าตรงหน้าปัดนะครับก็ถ้าเราเห็นตรงขอบต่างๆเนี่ยที่เราเห็นตรงตำแหน่ง สิบสองนาฬิกาที่เป็นจุด สิบสอง เนี่ยตัวนี้จะเป็น Super Luminova โดยส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดเราได้ยินคำว่า Super Luminova เนี่ยเราจะได้ยินในในแบรนด์หรือว่าในฝั่งของสวิสซะส่วนใหญ่ซึ่งถ้าเกิดเราได้ยินคำว่า Lumibrite โดยส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ในแบรนด์ของญี่ปุ่นซึ่งสองอย่างนี้ต่างกันแค่ชื่อนะครับซึ่งเขาจะไม่สามารถเอามาใช้ชื่อเดียวกันได้นะโดยส่วนใหญ่แล้วผมเคยลองทดสอบแล้วมันก็แทบไม่มีความแตกต่างกันสักเท่าไหร่นะครับในเรื่องของความที่มันสว่างแล้วก็ความที่มันจะ คงคงแสงอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งตำแหน่ง สิบสองนาฬิกาเนี่ยทำเป็น Super Luminova นะครับหรือว่าเป็นพรายน้ำนั่นเองตัวนี้ก็จะมีวันดับ ในแต่ในส่วนของเจ้าตัว ตัวเข็มนะครับสิบตัวตัวเข็มตัว สิบสอง ตัว สอง ตัว สี่ ตัว หก ตัว แปด ตัว สิบ เนี่ยตัวนี้จะเป็นแท่งทริเทียมนะครับซึ่งตัวนี้จะสว่างได้ด้วยตัวของมันเองหรือว่าเราจะเรียกว่าการติดปากว่าเป็นแท่ง gas light ซึ่งมันเป็นแท่งแก๊สนี่แหละนะครับซึ่ง แก๊สตัวนี้มันจะมีความสว่างในตัวของมันเองซึ่งมันจะไม่อิงกับแสงไม่ว่าจะแสงมีไม่มีมันก็จะสว่างของมันอยู่อย่างนั้นนะครับซึ่งก็ ไม่มีวันไม่มีวันที่มันจะอ่อนนะครับตัวนี้เขาการันตีอยู่ที่ ยี่สิบห้า ปีนะครับแก๊สหรือว่าแก๊สตัวนี้ที่อยู่ในแท่งเนี้ยแท่งลิเธียมเนี่ยมันจะเริ่มจางลงนะครับเขาการันตีอยู่ที่ ยี่สิบห้า ปีนะครับ โดยรายละเอียดต่างๆของตัวเรือนเนี่ยผมบอกเลยหรือว่าในแบรนด์แบรนด์นี้นะใครที่ยังไม่เคยเล่นนะหรือว่าดูคลิปนี้คลิปแรกเนาะผมบอกได้เลยว่าเขาเน้น ในเรื่องของการใช้งานในเรื่องของสายลุยในเรื่องของ adventure ในเรื่องของนาฬิกาที่ต้องการ อออกออกนอกสนามอย่างเช่นพวกทหารพวกตำรวจอะไรต่างๆเนี่ยนะครับซึ่งแบรนด์แบรนด์นี้เป็นที่รู้จักผ่านการ ที่เขาทำมาเพื่ออพวก Navy SEAL ของสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งอันนี้เป็นต้นกำเนิดของเขาและพอเขา มีชื่อเสียงขึ้นมาเขาก็ทำเป็น commercial เลยคราวนี้ก็ทั่วโลกนะครับรู้จักนะครับทำเป็นแบบ เป็นธุรกิจเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของตัวนี้นะครับ ก็ถ้าใครอยากรู้ในส่วนของรุ่นอื่นๆต่างๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถค้นไปใน Google ได้เลยนะครับ luminox dot com เพื่อนๆจะดูรุ่นทุกอย่างมีบอกหมด แต่โดยส่วนใหญ่แล้วเขาจะเน้นตัวแท่งทิเทียม ตัว Carbonox หรือว่าตัว compound carbon compound ส่วนประกอบของคาร์บอนนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ หวังว่าน่าจะถูกใจกัน แล้วก็ใครที่มีคำถามอะไรต่างๆเกี่ยวกับนาฬิกา Luminox หรืออยากสั่งซื้อเนี่ย หรือว่าอยากรู้ราคาส่วนลด เพื่อนๆสามารถกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะ ผมลงไว้ใต้คลิปหมดละนะครับ ยังไงวันนี้ผมบอสจาก Channel Wimol Tapae ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ หวังว่าน่าจะถูกใจกันนะ ก็ ฝากไว้ประมาณนี้นะครับผม สวัสดีครับ